เป๋ไปเยอะเลยแหละก็เลยบอกว่าเอ้ยอย่างนั้นอยากกลับมาแต่ในขณะเดียวกันมันแฝงนัยยะอันนึงไว้ด้วยว่าเพิ่นช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดพอดีก็เลยรู้สึกว่าหลายคนเนี่ยอยากหาทางกลับมาไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เรื่องสุขภาพแต่ว่าจะเป็นเรื่องของงานโควิดทำเครียดมากจริงๆจะโทษโควิดซะอย่างเดียวก็ไม่ถูกแต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือมันเครียดมากฮะสภาพจิตใจไม่ค่อยดีแล้วพอเครียดเนี่ยจะเป็นคนเครียดเรากินน้ำหนักจากปีที่แล้วตอนนี้เป็นช่วงที่ผอมมากครับผอมประมาณ10กว่าโลแต่ตอนนี้ หนักกว่าปีที่แล้ว10โลอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวละ ชีวิตต้องเปลี่ยน ศรีจันทร์ก็เป็นหลักนะครับก็ยังเป็นงานหลักอยู่ปีนี้ตั้งแต่ quarter เนี้ยแล้วก็ไปเรื่องปีหน้าเนี่ยออก Product เยอะมากออกแบรนด์ใหม่ด้วยออกอะไรด้วยเนี่ยนะฮะส่วนตัวเรารู้สึกค่อนข้างตื่นเต้นก็คือตัวเว็บไซต์ e-commerce สมัยที่เราทำชื่อ 1948 Beauty ในอนาคตอาจจะแยกออกไปจากศรีจันทร์เพราะว่าอีกหน่อยมันจะมีของคนอื่นมาขายด้วยอะไรเงี้ยนะเรารู้แหละว่า e-commerce ทำยากแต่เราเชื่อว่ามันยังมี room สำหรับ e-commerce ที่เป็นสาย beauty ตรงๆซึ่งเราอยากจะเชื่อมโยงการทำคอนเทนต์ให้คอนเทนต์เนี่ยมัน lead มาขายของแบบที่ไม่ลูกค้าไม่รู้สึกฝืนจนเกินไปนะอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่ทำอยู่ Mission to the Moon เองเริ่มสเกลมากขึ้นนะครับเริ่มมี service ใหม่ๆขึ้นมาปีนี้พี่กำลังอยากจะหา business model ใหม่ๆให้กับ Mission to the Moon เหมือนกันอาจจะขยายไปทำเรื่องของสื่อมากขึ้นไหมหรือว่าอาจจะมีโมเดลใหม่ๆเลยเช่นแบบว่า corporate training อะไรแบบนี้กำลังพยายามคิดในประเด็นนั้นอยู่เพราะรู้สึกว่าจริงๆมันมีศักยภาพที่ไปต่อได้ฮะแต่ว่าหลักๆตอนนี้เนี่ยมันก็ยังคงเป็นสื่อแหละเป็น content creator แหละรายการใหม่ของ Mission to the Moon คือรายการข่าวในช่วงเช้าเนี่ยเป็นรายการที่ใช้พลังงานเยอะมากแต่รู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้ทำนะฮะแล้วก็ผลตอบรับก็ดีอะไรเงี้ยก็รู้สึก happy โควิด ทำเครียดมากจริงๆจะโทษโควิดซะอย่างเดียวก็ไม่ถูกแต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือมันเครียดมากฮะสภาพจิตใจไม่ค่อยดีแล้วพอเครียดเนี่ยจะเป็นคนเครียดเรากินน้ำหนักจากปีที่แล้วตอนนี้เป็นช่วงที่ผอมมากครับผอมประมาณ10กว่าโลแต่ตอนนี้ หนักกว่าปีที่แล้ว10โลอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวละ ชีวิตต้องเปลี่ยนเพราะว่าช่วงโควิดก็ไม่ได้วิ่งด้วยตื่นมาต้นมันจริงๆมันก็ข้ออ้างนะแต่ว่ามันทำให้ตารางการออกกำลังกายเนี่ยมันพังไปหมดเลยก็เลยมีโปรเจกต์ใหม่จริงๆตอนนี้ Back on Track เนี่ยเพิ่งถ่ายตอนแรก เนี่ย week เนี่ยจะใช้6เดือนในการกลับมาเอาน้ำหนักลดให้ได้สัก15โลจะเอาแบบซิกแพคให้กลับมาให้ได้ระหว่างนั้นก็จะทำหลายอย่างอยากจะเล่าเรื่องวิธีคิดเรื่องการทำงานด้วยว่าจะ scale Mission to the Moon ยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะระหว่าง6เดือนนั้นน่ะจะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งก็คืออยากจะให้ผู้ที่ติดตามอ่ะได้เห็น process ของการทำหนังสือเล่มใหม่เนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยที่เริ่มทำแล้วก็ทำงานด้วยแล้วก็จะคิดเรื่องงานด้วยหมายถึงว่าจะคิดเรื่องงานใหม่ๆเจ๋งๆด้วยคือครั้งนี้ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์แล้วให้มันอยู่ไปได้อะมันเพราะฉะนั้นจะไม่ทำแบบฝืน สมัยก่อนยอมรับบางอย่างทำบางอย่างฝืนมากพอหักโหมแล้วมันก็ถึงวันหนึ่งมันก็ไม่ไหว โควิด เอาอะไรไปเยอะมาก แล้วก็เพิ่มน้ำหนักมาให้เยอะมากเช่นกัน <laughs> น้ำหนักขึ้นเยอะมากตอนโควิด ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องปรับชีวิตใหม่ แต่ไหนๆจะปรับแล้วก็ทำคอนเทนต์ไปด้วยเลยก็แล้วกัน เพราะว่าในฐานะที่เราเป็น content creator <laughs> เราก็อยากจะทำคอนเทนต์ทุกเรื่องที่เราอยากทำอย่างเงี้ยครับ คือ Lipstick Effect เนี่ยเป็นคำที่ลูกชายของ Estee Lauder เป็นคนคิดขึ้นมา บอกว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตาม บ้านเมืองมีปัญหา สงคราม ภัยพิบัติ เศรษฐกิจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ของอย่างหนึ่งที่ยอดขายจะไม่ตกเลย หรืออาจจะเพิ่มด้วยเนี่ยก็คือลิปสติก เหตุผลเพราะว่าลิปสติกเนี่ยเป็น ภาษาที่เขาใช้ก็คือว่า affordable luxury ความหรูหราที่ไม่ได้แพงจนเกินไปนะคือในยามที่แบบ อย่างเวลาอย่างเงี้ยเราความหรูหราเราคงไม่ได้เราคงซื้อรถใหม่หรือมันอาจจะก็หรูหราแต่มันแพงใช่ไหมอันนี้มันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่ทำให้เราเหมือนแบบมีชีวิต happy ขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทาลิปสติกมันก็สดชื่นขึ้น ครั้งนี้มันแปลกอันที่หนึ่งก็คือตรงไปตรงมาเลยคือ คนออกจากบ้านไม่ได้ คนก็เลยไม่ค่อยทาลิปสติกมันไม่เหมือนทุกครั้ง แล้วก็ถึงออกก็ใส่แมส ก็ไม่ต้องทาก็ได้ นี่คือทั่วโลกเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่เห็นลิปสติกเอฟเฟกคราวนี้เอฟเฟกคราวนี้ลิปสติกคือยอดขายตก ไอ้ที่ไปเพิ่มเนี่ยมันไปเพิ่มกับพวกของที่เป็นดูแลตัวเองเริ่มตั้งแต่พวกครีมทาหน้าอะไร basic พวกนี้นะครับ แต่ว่ามันมีหลากของหลายอย่างที่ยอดขายเพิ่มขึ้นแบบน่าอัศจรรย์มากอาทิเทียนหอม คือคนอยู่บ้านเยอะ โดยเฉพาะเมืองนอกนี่เขาไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องแบบพยายามหาทางอะไรให้มัน จะลงใจอยู่บ้าน จุดเทียน หลายคนพบว่าเฮ้ยของบางอย่างที่เคยไปทำที่ร้านนะไม่ต้องทำแล้วก็ได้ทำเองได้ เช่นทาเล็บย้อมผมอะไรพวกนี้เนี่ยนะหลายคนก็ได้มีโอกาสย้อมผมตัวเองจริงๆจังตอนโควิดนี่แหละในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะมีคนจำนวนหนึ่งอะที่รู้สึกว่าก็สบายดีนะงั้นทำเองที่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะเปลี่ยน พฤติกรรมได้บางส่วน จริงๆ ก็จะบอกว่าหลายคนพอมีคำนี้แปะมาปุ๊บเนี่ยหลายคนก็จะรู้สึกว่าเหมือนพี่ทำงานตลอดอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ในความรู้สึกของพี่อะครับความหมายของ productive คือได้ใช้ชีวิตแบบที่เราอยากใช้แล้วชีวิตไม่มีความหมาย มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงานเลยก็ได้นะ สิ่งที่เราทำมันอาจจะเป็นไม่อาจจะไม่ได้สร้างเงินทองอะไรมากมาย แต่ว่ามันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอะไรแบบนี้มันอาจจะเป็น เรื่องของการ ที่ เรามีเวลากับคนที่เราอยากใช้เวลาด้วยจริงๆ เพราะยุคนี้ต้องยอมรับว่ามันมีของแย่งเวลาเราไปเยอะมาก ไอ้คำว่า Super Productive ก็คงไม่ได้หมายความว่าจะทำงานอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเราอาจจะหมายถึงว่าเราพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันมีประสิทธิภาพเพื่อเราจะได้มีเวลาไปทำในสิ่งที่เราอยากทำ เช่นไป ต่อเลโก้กับลูกอะไรแบบนี้ ใช่ใช่ ผมว่าคำนี้ค่อนข้างจะถูกใช้ในมุมที่ด้านเดียวนิดนึงก็คือเรื่องคือเวลาพูดคำว่า productive เนี่ยคนมักจะนึกถึงปริมาณการทำงานเยอะๆมันก็เป็นมุมหนึ่งนะมันก็เป็นมุมหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดเรายิ่งทำไปเนี่ยเราจะค้นพบว่าจริงๆความสำคัญเรื่อง productive เนี่ยคือการหาสมดุลนะเอาเริ่มกับเวลานอน <laughs> อะไรนะเวลาดูแลตัวเองเวลามีความสัมพันธ์กับบุคคลในครอบครัวนะครับเวลางานอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่พยายามที่จะมีชีวิตที่ productive อ่ะไม่ใช่หมายความว่าจะกลับบ้านตีสองอยู่ออฟฟิศถึงตีสองพี่ว่านั่นไม่ใช่ productive อันนั้นจะอาจจะ counter productive ด้วยซ้ำมันคือชีวิตที่เราสามารถที่จะทำเรื่องต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพเพื่อที่จะทุกอย่างที่เราทำเนี่ยพอมันเสร็จปุ๊บเราก็จะได้มีเวลามีพื้นที่ในการไป ทำเรื่องอื่นต่อ ที่เราอยากทำในชีวิตคือยังไงเนี่ยมนุษย์เราก็คงหนีเรื่องของการทำงานไม่พ้นใช่ไหมฮะไหนๆก็ต้องทำแล้วก็ทำให้มัน มีประสิทธิภาพที่สุดแล้วกันชอบคำนี้นะจริงๆ Super Productive Syndrome นี่เป็นคำที่รู้สึกว่าเป็นคำที่ดีเหมือนกันในแง่ที่ว่าบางครั้งเนี่ยพอเราอยากทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยพี่ใช้คำว่าหักโหมอะคืออัดทุกอย่างเข้าไปวิ่งก็จะเอาเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกอย่างต้องแบบ เยี่ยมยอดเยี่ยมไปหมดอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดวันหนึ่งมันก็จะมีอาการคล้าย burnout ฮะซึ่งก็คงจะเป็นไอซินโดรมนี่แหละคือเราจะรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้ววะเพราะว่ามันไม่ balance มันไม่พอดีมันเยอะเกินไปเราก็ต้องหาจุดที่เรารู้สึกว่า เรา happy งานบนโลกใบนี้โดยเฉพาะงานอย่างที่เราทำกันอยู่เนี่ยอยากทำเยอะแค่ไหนมันก็มีให้ทำจะทำ2เท่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคำถามก็คือว่า1เราจำเป็นไหม2ถ้าเราทำเยอะจริงๆเนี่ย คือเราทำเพราะเราอยากทำหรือมันทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นเขาทำเยอะเราเลยต้องทำเยอะเพราะถ้าเกิดว่าเป็นอันที่2เนี่ยอันนี้พี่ว่ามันจะเป็นความทุกข์ในระยะยาวนะฮะ มีผมว่ามันเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาจิตใจและร่างกายของเราอย่างหนึ่งนะวันก่อนอ่านหนังสือเล่มหนึ่งจำไม่ได้แล้วแต่ว่าผมเขาเปรียบเทียบได้ดีมากเขาบอกว่าสมองมนุษย์เนี่ยมีพื้นที่การจัดเก็บ memory อะใหญ่มากๆ17 เทราไบต์อะไรประเภทเนี้ยถ้าเปรียบออกมาเป็นฮาร์ดดิสก์ได้แต่ว่าเรามี แรม ต่ำมากถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ที่ฮาร์ดดิสก์แบบลูกใหญ่มากแต่ว่าแรมน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันได้เหมือนกับที่ถ้าคอมเมื่อสัก20 ปีที่แล้วเปิดหน้าจอสัก5จอมัน hang เลยมนุษย์เราเป็นแบบนั้น feature ของเราเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เลยคิดว่ามันต้องมีเวลาในการตกตะกอน ตกผลึกนี่คือสาเหตุที่เวลาเรา คิดไอเดียเจ๋งๆออกมันน่าจะเกิดในตอนอาบน้ำ ขับรถเหมือนกับว่าเวลาเราอ่านหนังสือหรือเราคุยกันอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบข้อมูลเข้าไปในสมองแต่ว่ามันต้องถูกตกผลึกนิดหนึ่งกระบวนการการตกผลึกเนี่ยแหละไอ้ที่บอกว่านั่งโง่ๆเฉยๆเนี่ยแหละจริงๆนี้เป็นกระบวนการอันหนึ่งในการตกผลึกเลยนะผมว่า สำคัญมากสำคัญมาก เล่มแรกเนี่ย ต้องบอกว่าจริงๆ เล่มนี้ถือว่าเป็นเล่มที่อ่านแล้วรู้สึกประทับใจมากชื่อ Loonshot คือมันก็พูดถึงว่า ไอเดียที่แบบเพี้ยนๆบ้าๆที่ฟังดูหลุดๆ ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นนวัตกรรมชั้นยอดได้ยังไง ก็เล่าเคสหนังสือเล่มนี้เขียนเคสละเอียดมากๆ แบบบางเรื่องเนี่ยเราไม่เคยรู้เลย เช่นแบบตอนทำสงครามวินสตันเชอร์ชิลใช้แผนกลยุทธ์อะไรที่แบบคนอื่นคิดว่าแบบเฮ้ยมันบ้ามากอะไรเงี้ยแต่ว่าในที่สุดเขาทำสำเร็จ อีกเล่มหนึ่งThe Power of Output นี่ก็ดี อันนี้เป็นหนังสือสไตล์แบบเหมือนกับคู่มือ นะคู่มือสั้นๆ มันก็จะมี tips คือหลักการของหนังสือเล่มนี้คือว่าเราอ่ะชอบไปโฟกัสที่ input เราทำงานกี่ชั่วโมง อ่านหนังสือกี่เล่มอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยความสำคัญของมันก็คือว่าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยไอของที่ออกมาเนี่ยมันดีหรือแย่ไง เพราะฉะนั้นเราควรจะเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตเป็น output base มากกว่าโฟกัสที่ output มากกว่า ซึ่งพี่ค่อนข้างเห็นด้วยนะว่ายุคนี้เนี่ยมันถ้าเกิดเราโฟกัสที่ output เนี่ยเราจะตั้งคำถามใหม่กับวิธีการใช้ชีวิตของเราว่าเอ๊ะจะอ่านหนังสือให้ได้อาทิตย์ละหนึ่งเล่มคำถามคือจำเป็นจะต้องอ่านอาทิตย์ละหนึ่งเล่มหรือเปล่า ถ้าเกิดอ่านอาทิตย์ละหนึ่งเล่มแล้วเราอ่านไปแล้วจบไปแล้วก็จบไปอย่างเงี้ยแทนที่จะเหลือ2อาทิตย์เล่ม แต่ว่าเรามาย่อย ออกมาเขียนออกมาสอนคนอื่นต่ออย่างเงี้ยมันอาจจะได้ Impact มากกว่า ก็เป็นอีกหนังสือเล่มหนึ่งที่สนุกดี อีกเล่มหนึ่งชื่อ Original ของ Adam Grant นะฮะเขาพูดถึงว่า ไอเดียเจ๋งๆ ออกมาของคนเก่งๆ บนโลกใบนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมายังไง แล้วก็ความเชื่อผิดๆ เกี่ยวกับเรื่องของ ไอเดียที่ว่าจะต้องแบบเสี่ยงสุดๆ จะต้องทำทุกอย่างเหมือนกับแหกกฎหมดเลยอะไรเงี้ยก็ไม่จริงเสมอไป ในนี้เขาก็จะมีเคสแต่ที่อดัมแกรนต์เป็นคนเขียนหนังสือสนุกอยู่แล้ว เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ผมว่า น่าจะเป็นผลงานชิ้นเอกของเขาเลยก็ว่าได้ครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่โฟกัสมากสุดเลยคือ A Back on Track เนี่ยมีความรู้สึกว่าหนึ่งในช่วงชีวิตที่ดีที่สุดคือช่วงชีวิตที่
วิ่งได้ 10 กิโล
ฟิตวิ่ง
ก็ตามเป้า
แล้วก็วิ่งมาราธอน
เวลาถ้ามาวิ่งก่อนตลาดเช้าเนี่ยเรา
แบบเวลาดีๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นช่วงชีวิตที่แบบเฮ้ยดีอ่ะคือ มันไม่ได้ได้เงินได้ทองอะไรนะรู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมาย อยากจะกลับไปทำอันนี้เป็นอันที่โฟกัสคือพอเราหยุดออกกำลังกายมาไม่ได้หยุดหรอกคือก็ออกแต่ออกน้อยเนี่ยนะฮะพอจะกลับมาออกหนักๆเนี่ยมันก็ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะต้องคือต้องตื่นเช้า แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีรายการข่าวเช้า ซึ่งก็ทำให้พี่ต้องตื่นเช้ามากๆถ้าจะไปวิ่งคือแบบว่า มันก็จะต้องใช้ความพยายามเยอะนิดนึง แต่ว่าเนี่ยเรื่องวิ่งเนี่ยน่าจะเป็นหัวใจเลยของธีมของ 2020 และ 2021 เราก็จะต้องเอาเรื่องนี้กลับมาอยู่ในชีวิตทุกวันให้ได้อะไรเงี้ยครับ